สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้ทีมงานกะฉ่อนดอทคอม มาอยู่ที่สถานีตำรวจนครบาลบางกอกใหญ่นะครับเพื่อที่จะมานำเสนอสิ่งดีๆนะครับผมว่าทางสถานีตำรวจนครบาลบางกอกใหญ่นั้นได้มีการยกระดับการให้บริการประชาชนยังไงบ้างนะครับซึ่งตอนนี้ผมอยู่กับท่านผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลบางกอกใหญ่นะครับท่านพันตำรวจเอกจารุภัทร ทองโกมลสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับท่านครับตั้งแต่ท่านมาดำรงตำแหน่งเป็นผู้กำกับสถานีตำรวจนครบาลบางกอกใหญ่นี้ท่านได้มีการยกระดับการให้บริการประชาชนยังไงบ้างครับ
ครับหลังจากที่ผมได้รับตำแหน่ง
ครับ
แต่งตั้งให้มาดำรงตำแหน่งผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลบางกอกใหญ่
ครับ
ก็มีการยกระดับบริการประชาชนณที่ตั้งนะฮะที่
ครับ
ในสน.ของเรากับบริเวณสน.
ครับ อืม
จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยประชาชนที่มาติดต่อนะครับ
ครับ
เราก็จะจัดสถานที่จอดรถสำหรับประชาชนนะครับ
อืม ก็กว้างขวางนะฝั่งนู้นก็มีอ่า
ด้านหน้านี่จะโล่งเลยนะครับ
ครับผม
ด้านหน้าโดยที่เปิดสัญญาณไฟกระพริบไว้ถึงแม้จะเป็นที่ห่วงห้ามเนี่ยนะหลังจากที่ประชาชนเนี่ยมาใช้บริการที่สน.นะครับเดินทางมาถึงโรงพักเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ก็ท่านมาจอดรถนะฮะซึ่งเราจัดบริเวณด้านหน้านะฮะเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็จะ
ครับ
ไปใช้บริการที่ชั้นล่างนะครับ
ครับ
สน.ด้านล่างเนี่ยจะจัดไว้สำหรับบริการประชาชนเป็น one stop service นะครับ
ครบเซต
ครบเซตนะมีทั้งรับแจ้งความเปรียบเทียบปรับประกันตัว
ครับ อืม
นะครับ
ครับ
สอบสวน
อืม
ตรงนั้นมีครบนะฮะแล้วมีจุดบริการข้างในนะมีมุมกาแฟมีอ่านหนังสือพิมพ์นะ
แล้ว ครับ อืม
ระหว่างที่รอ รอรับแจ้งนะฮะ
โอ้อย่างนี้ อย่างนี้เราเราใช้ให้ใช้บริการด้านล่างเลย
ด้านล่างแล้วข้างในเนี่ยสามารถเป็น ทุกคนเป็นนักประชาสัมพันธ์ได้หมดนะนอกจากมีตำรวจประชาสัมพันธ์อยู่แล้วนะครับสะดวกนะครับ
โอ้อย่างนี้สะดวกนะฮะ อย่างนี้สะดวกเลยนะครับ แม่ท่านครับเอาละครับท่านพูดอย่างนี้ผมก็อยากจะเห็นภาพแล้วสิครับว่าข้างในนั้นมีการยกระดับการให้บริการประชาชนยังไงบ้างเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปดูข้างในเลยครับ
ครับเชิญเลยครับเชิญครับ
ครับผมครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมกำลังจะเข้าไปด้านในและสมมุติว่าผมเป็นประชาชนคนหนึ่งที่จะมาใช้บริการที่สถานีตำรวจนครบาลบางกอกใหญ่นั้นผมต้องทำยังไงบ้างตามผมมาเลยครับ ครับท่านครับ สมมุติผมเป็นประชาชนคนหนึ่งที่จะมาใช้บริการที่นี่มาถึงว่าผมต้องทำยังไงบ้าง
ครับเมื่อประชาชนเปิดประตูนะฮะตำรวจจะทักทายเลยนะฮะโดยเฉพาะตำรวจที่นั่งบริการตรงนี้ระดับรองผู้กำกับสอบสวน
ครับ ครับ
หรือว่าเจ้าที่ตำรวจประชาสัมพันธ์นะซึ่งจะอยู่ตรงนี้ไม่ขาดนะครับ
อื
นะจะเชิญนั่งก่อน
ม ครับผม
หลังจากนั้นก็จะถามว่ามาธุระอะไรให้รับใช้ครับมีอะไรให้บริการครับบอกเอกสารหายเชิญตรงนี้เลยนะครับ
ครับ ครับ นี่คือ
เนี่ยกำลังรับแจ้งอยู่นะครับ
จุด One Stop Service
ใช่ครับตรงนี้เอกสารหายรับแจ้งเบื้องต้นเลยนะครับว่าหายที่ไหนอย่างไรนะครับก็จะบริการ
อ๋อ อ๋อ
ปรากฏว่าอีกท่านบอกโอ้มาเสียค่าปรับนะครับ
อ่าด้านนี้เลย
ก็เชิญด้านนี้เลยนะครับ
อืม
นะครับ ระหว่างที่เช็คกันไปเนี่ยปรับปรากฏเจอเลขสิบสามหลักนะต้องสงสัยส่งให้ระบบคลามตรวจสอบได้เลย
โอ้
ว่ามีหมายจับหรือไม่เราสามารถรีเช็คได้สำหรับประชาชนนะฮะที่ต้องการแจ้งความร้องทุกข์นะมีทุกข์ร้อนนะฮะเรื่องจาก เกี่ยวเนื่องกับคดีอาญานะครับ
ครับ
หรือคดีที่มันเกี่ยวเนื่องคดีแพ่งนะฮะที่เดือดร้อนนะฮะก็ส่งให้พนักงานสอบสวนทำการสอบสวนนะครับห้องนี้นะครับ
โอ้นี่ห้องสอบสวนข้างในเลย
ใช่ ครับจุดตรงนี้เป็นจุดที่พนักงานสอบสวนรับแจ้งความนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับที่ประชาชนที่มีเรื่องทุกข์ร้อนนะฮะได้รับความเดือดร้อนก็จะมา
อื ม
ทำการสอบสวนนะครับหลังจากที่สอบถามรายละเอียดแล้วนะครับว่าจะเป็นต้องไปดูที่เกิดเหตุก่อนสอบสวนก็ต้องพาผู้เสียหายไปดูที่เกิดเหตุ
ครับ อ๋อ อื
นะครับด้านคดีอาญาและคดีจราจรนะครับแล้วก็มีตำรวจบริการจราจรอยู่นะครับ
ม ครับ ครับจุดนี้คือ จุดที่ให้บริการประชาชน
ให้บริการประชาชนนะฮะระหว่างที่มาใช้บริการบนสนเนี่ยนะครับ
น้ำ ครับ
มีน้ำดื่มนะครับ มีกาแฟนะครับ
อื
สำหรับบริการนะฮะ
ม สำคัญมากนะ
สำคัญตรงนี้หัวใจนะถ้าดื่มแล้วอาจจะใจเย็นนะ
อ๋อ
นั่งคุยกันนะก็เราบริการเหมือนดุจญาตินะครับเป็นญาติพี่น้อง
ท่านมีเรื่องร้อนๆมามาเย็นตรงนี้ก่อน
ครับ ครับระหว่างที่รอคนรับแจ้งที่มาด้วยกันอาจจะไปดูหนังสือพิมพ์นะครับ
อื
ได้อีกนะตรงนั้นได้อีก
ม อ๋อมีหนังสือพิมพ์ด้วย
มีหนังสือพิมพ์อ่านอีกนะ
ครบเลยครับมาที่นี่นี่สะดวกสบายแน่นอน
ครบ ครับผม
ได้รับความอบอุ่นอย่างแน่นอน
แล้วถ้าติดใจเอ๊ะจะปรึกษาผู้กำกับโทรหาได้โดยตรงเบอร์นี้เลยนะครับ
โอ้โห
โอ้โหไม่ได้ความสะดวก
อันนี้นี่เปิดเปิดตัวเลยนะท่านนะ
เปิดตัวเลยนะครับไม่ได้อยู่ชั้นสองบางทีต้องออกตรวจนะฮะเขาต้องยกหูได้ตลอด
ครับ
ยี่สิบสี่ ชั่วโมง
ปรึกษาได้ครับท่านครับตรงนี้คือจุดอะไรครับ
จุด ซี ซี ที วี ที่ดูห้องในห้อง One Stop Service ตรงนี้นะครับห้องสอบสวนนะครับ
ครับ อ่าฮะ
โดยที่เราสามารถดึงโหลดเข้ามาในมือถือนะครับ
อืม
ทำให้ผู้บัญชาเนี่ยควบคุมการปฏิบัติของผู้ใต้บัญชาได้ว่ามีการบริการประชาชนแบบยกระดับบริการอย่างไรนะครับ
อืม ท่านดูในโทรศัพท์ได้เลย
ดูได้เลยนะครับตรงนี้นะครับ
โอ้ เลิศครับเลิศ ครับท่านครับตอนนี้เรามาอยู่ที่ไหนครับเนี่ยหอมจัง
ห้องน้ำของสน.สำหรับบริการประชาชนซึ่งอยู่ชั้นล่างใกล้ๆกับจุด One Stop Service นะครับห้องนี้ก็มีห้องน้ำบริการของผู้ชายในตรงนี้นะครับ
ครับผม อื มสะอาดสะอาดนะครับเนี่ย
มีโถฮะสำหรับปัสสาวะและมีห้อง
ครับ อืมในห้องสุขเอ่อ
ห้องส้วมนะห้องที่สำหรับ
ครับผม
นะครับนอกจากนั้นจะมีห้องของสำหรับคนพิการนะครับอยู่ติดกันนะฮะมีมีพร้อมกันบริการ
ครับผม อ๋อมีห้องน้ำ มีห้องน้ำคนพิการด้วยครับผม
นะครับตรงนี้จะทำความสะอาดนะฮะทุกวันนะครับทุกเช้าเย็นกลางวันเย็นนะจะทำจะมาดูแลตลอดนะครับ
ครับ อืม แล้วมีแม่บ้านทำความสะอาดตลอด
ครับและมี
ครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่ท่านผู้กำกับได้พาผมทัวร์ทั้งด้านนอกและด้านในนะครับว่าเกี่ยวกับจุดบริการยกระดับความประทับใจให้กับประชาชนของสถานีตำรวจนครบาลบางกอกใหญ่นั้นนะครับแหมผมรู้สึกประทับใจเลยนะครับอ่ะท้ายนี้นะครับท่านผู้กำกับอยากจะฝากถึงประชาชนนะครับที่จะมาใช้บริการที่สน.ของเรา สักนิดครับ
ครับสำหรับก็ฝากถึงประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนในพื้นที่เนี่ยนะครับที่มาใช้บริการให้มั่นใจในตำรวจของเรานะที่จะบริการด้วยความ
ครับ
รวดเร็วและยุติธรรมนะครับ
ครับ
แล้วก็ด้วยความเป็นกันเองนะดุจญาติมิตรนะครับ
อือฮึ ครับ
มาที่นี่ก็เหมือน บ้านพี่น้องนะฮะบ้านพี่บ้านน้องนะครับเหมือนญาติกันนะครับ
ครับ อืมแต่ถ้าไม่จำเป็นก็ไม่อยากให้มาหรอกแต่ถ้าเดือดร้อนก็มา
ต้องหน้าที่ของตำรวจอยู่แล้วบำบัดทุกข์บำรุงสุขประชาชนนะครับ
ครับผม ครับ
ตรงนี้เป็นหน้าที่นะครับต้องรับผิดชอบต้องบริการให้ประชาชนเนี่ยประทับใจก็ให้ท่านคลายกังวลได้เลยว่ามาที่นี่ไม่ต้องโทรถามฝากใครเลยฮะ
ครับ
มาได้โดยตรงเลยนะครับ
พูดง่ายๆว่ามาที่นี่ได้รับความประทับใจแน่นอน
ครับผมไม่ต้องไม่ต้องโทรฝากคนอื่นนะฮะว่าเอ๊ะต้องมาโรงพักนี่ยังไม่ต้องเลยนะครับ
ครับ ครับผม <laughs> ครับ
มาได้เลยทุกคนบริการเหมือนกันหมด
ครับผมครับท่านผู้ชมครับนี่คือสิ่งดีๆนะครับที่ทางสน.บางกอกใหญ่ของเรานะครับได้ปรับเปลี่ยนนะครับ เกี่ยวกับจุด ยกระดับการบริการให้กับประชาชนนะครับได้รับความประทับใจอย่างแน่นอนขอบคุณท่านผู้กำกับนะครับวันนี้แม่ให้สาระและสิ่งดีๆทางสน.ของเรานะครับอ่ะขอบคุณมากครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผมสวัสดีครับ รังสรรค์ผลงานโดยกะฉ่อน ดอทคอม